มาดึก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 มาก แวนพรีเมียม หลังจากแข่งบัดดี้ไฟท์บ่ายสองต่อด้วยแวนวีนี่แวนพรีเมียมกี่โมงแล้ว ใครมีนาฬิกามั้ง
อ่าทุ่มสามสิบแปด
ทุ่มสามแปดมามึงไม่ต้องกลับบ้านแล้วไอ้ฮาริสมา
อ่า
เดี๋ยวกลับไงเนี่ย หัวหินเนี่ยรถตลอดสายตลอดคืน
นั่งรถตู้ครับรถตู้กลับ ใช่ครับ
โอ
น่าจะมีนะร้ถตู้ลงใต้
มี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 อ่าเอาอะไรมาเล่นวันนี้
เอาโอราเคิลครับ
อือหือมึงงาน
อยู่ไกลกว่าผมอีก
มึงมึงมาฮาริสมาสองอาทิตย์ชิง ชิงสี่ถ้วย
อ่า
เดี๋ยวบอกแชมป์หมดก็ขายขี้หน้าแล้วพวกมึงเนี่ยนะไอเด็กในร้านนี่นี้ก็เป็นไปไหนไปไหนเอ้ยโอ้โห
โอ้ย
อะไรเนี่ยเดี๋ยวแหมแหมเมื่อกี้นี้กล้องไหลเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้พี่ได้ยินคำพูดว่าอะไรอะไรเก่านะ
ลูกรักเก่า
มึงเล่นมาก่อนใช่ไหมออราเคิลเนี่ย เล่นยังไงเนี่ยเล่นแค่รีติสเหลือตัวเดียวแค่นี้มึงเลิกแล้วเก่งจะตาย
เปล่า อันอื่นน่าเล่นกว่า
อ๋อลองเปลี่ยนเปลี่ยนไปอ่ะมา วันนี้เอาฮาริสเอาเอางงเอาตกลงฮาริสเอาอะไรมาเล่นนะ
เอาโอราเคิลมาเล่นครับ
เอาละเคิลพี่นุกเอาอะไร
ดิลิเตอร์ครับ
ดิลิเตอร
ลิงโจ๊กเกอร์
์ มา
ผมเอาผมเอามูรามาเล่นครับ
ล่วงไปแล้วมึงอะ
ขอแกนบูมาเล่นนะ
ล่วงไปหมดแล้วพวกนี้ล่วงไปหมดเลย
อันนี้อันนี้จับสับเองเลยไหมหรือว่าต้องต้องใช้
ต่างคนต่างสับดีกว่า เดี๋ยวขอวันที่หนึ่งแล้วเขาเปิดประเทศแล้วเราผัดกันสับ
โอเคงั้นก็
เปิดประเทศ
น่าจะหน้ากากน่าจะน่าจะถอดได้วันที่หนึ่งนะตามข่าวแต่ต้องให้หนึ่งกรกฎา
อ่า
สามใบครับ
สามใบ
วันนี้วันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ ปีหกห้า
ครับ อ๋อ
สับสับสั่งสับ
สับไปเรื่อยๆก่อน
นี่
เอ๊ะ
หลังจากที่ไอ้นุกบอกคลิปที่แรกผมดูแล้ว
พอละ ตัดสามใบ
เฮ้ย
อุ้มว่าไงนะ อุ้มโดนไปกี่กี่กี่ดอกนะสามดอกเหลือง
พี่พี่ก็โดนไปสองเออ
ใครเมื่อกี้โดนอ๋อเดี๋ยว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 อ่านเล่นไป อุ้มรอบรองโดนเจอฮาริสอีกแล้วเหรอ
โดนไปสองขี้
สองขี้อีกแล้ว
เออ
ฮาริสไม่ทำเงี้ย ใจร้ายว่ะฮาริสเนี่ย
โยนลูกเต๋า
ฮาริส
สองลูกอ่ะโอเค
ได้ขี้เดียวก็รอดแล้ว
โอ้เจ็ด
มากกว่าลงก่อน
อ่ะ เจ็ดเลยเหรอ มาสอง
แหมแค่เจ็ดเอง
เฮ้ยโอ้โห เจ็ด
เจ็ด
โยนใหม่
อ่าโยนมา
นี่กินกันไม่ลงเหรอเนี่ยมึงจะโยนถึงเช้าไหมนี่ทุ่มกว่าแล้วนะ
เก้าเอาละทีเนี้ยได้แล้ว
สิบสองอ่ะ
ใช่
อ๋อ โลกอ๋อ
สิบ
โอ้โหเฉือนเอาไปทางซ้ายมือลงก่อนครับ
ว่ากันว่า
ต้าลองวิเคราะห์ที่ว่าดีลิทอยากลงก่อนดีลิทอยากลงก่อนหรือลงหลัง
ลงก่อนแน่นอน
อยากลงก่อนใช่ไหมเอาไม่กลัวไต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 เหรอ
บุกก่อนคือสิ่งที่ดีๆชอบ
อ่าไม่สนไม่สนไม่สน
ไม่สนเหรอ
ไม่สน
เราจะโลภไหม
เมื่อกี้ตอนกล้องมันไหลปื๊ดแล้วพี่ก็ปิดกล้องแล้วก็ถ่ายใหม่นี่ติวกันใหญ่แล้วครับเจอละเคิลต้องตีตีไอ้นุ๊กมันก็รู้นะมันเล่นอยู่นะ
สามใบ หนึ่ง
มันก็ติงตองแล้วมันก็รู้รู้อยู่ มีสตันไว้เออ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 ไอ้นกจั่วแล้วสตันไว้กี้นี้เอาตัดกี่ใบบอกด้วย
สับแล้วก็ตัดสามใบ
เปลี่ยนคนละกี่ใบครับ
เปลี่ยนไป
อ่าเมื่อกี้เปลี่ยนสามครับ
สาม
อ่าคนละสามแม่เปลี่ยนยังเท่ากันอีก
ตัด สับไหมหรือว่าตัดเลย
เอาห้าใบครับ
เกทับซะเลย เป็นพี่จะบอกว่ายี่สิบสองใบให้แม่งนับไป
ผมตัดครึ่งกองใส่เลยอะ
ฟาว
ขี้โกงครับ
โอเค ก็เทิร์นจั่วโอ้โห
โอ้ยโอ้ยได้หมดวิด
จบแล้วครับ
เป็นจั่วครับ
ลงแล้วไม่จั่วเหรอนุก
ไม่ตัวเริ่มตัวเก่า
ปวดปวด
เอาตัวเก่า
ตัวไหลตัวไหล
เก่งกว่าเยอะ
เอาไหน ตัวไหนเก่งกว่าวะ
ตัวเก่าเก่งกว่าเยอะ
เหรอ
ตัวตัวนี้เก่งมาก
อ่าละอะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
เก็บลงมาเปิดท็อปสองครับ
นี่เก่งกว่านี่เปิดมาเลือก <laughs> กูว่าขอเปิดเลือกดีกว่าวะ
เทคขึ้นมือหนึ่งใบ
อืมวางโปะรอด้วยมึง
มันมันมันคือเปิดสอง
เหลืองเปล่าวะ
มันคือเรียงและจั่วอ่า
แล้วก็เริ่มต้นไลท์จั่ว โอเค
อ๋อ
นั่นแหละมันเลยเปิดเป็นเปิดสองเอาขึ้นมือหนึ่งเลย
เมืองจั่ว
มันก็จั่วแล้วก็วางเหลืองไว้ตีใช่ไหม
ที่แวนครับ
เข้าเลยครับขี้อืม
ไม่มีไม่มี
ผ่านครับ
กลัวเนี่ยกลัวกันหมดเลยเว้ยตอนนี้เจอ เจอฮาริสทางขวาไปนี่ กลัวกันหมดเลยขี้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 
แล้วโอราเคิลด้วยนะเลี้ยงได้ด้วยนะ
โอ้แล้วเคลื่อนจัดเรียงว่ะ
โอ้โหเนี่ย
อ้าวว่าไงจะแห่ไม่แห่แล้วมันก็แห่ไหมแห่ครับ แห่อีกไหม
แหกไหม
แหกแหกนี่กูบอกว่าแห่ไม่แหกห้ามสะกิดกันแล้วครับตอนนี้เล่นเงินสดสดๆห้ามบอกห้ามอะไรทั้งสิ้น
เก้าพันไป
อืมเก้าพันเข้ามา เข้าไหม
ผ่านครับ
ไม่ให้ครับ
สิบห้าแวน
เข้าเลยครับ
อืมสกิลเมื่อฮิตไหมมีไหมมีมีมีโซฮิตโซบัสหนึ่งเฮ้ยโซบัส
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เออตัวบ้าน
เออ
จะฮิวจะฮิวหนึ่งเดียวแล้วเมื่อกี้
เออ โอ้โห แม่งฮิวเลยอะ
ไม่มีให้บายจั่ว
เอางี้เลยเหรอะ
เอาเลย เมื่อกี้เผลอเผลอ
เออเออ
ไม่เผลอไม่เผลอ
เผลอดิเอ้ย
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนะมึง
เนียนเขาเรียกเนียน
ฝีมือสู้ไม่ได้เราต้องโกง
นกเตรียมนะ
รับแรงกระแทกไม่แดงไม่แดงยางยาง
เตรียมตัวรับ damage
รับจากไหนจาก
ถูใบแดง
คอมเมนต์นะ
ไม่รู้จะมีเหลืองกี่ใบ
ถูใบ ใบแดงครับ
โอ้
ฟ้าฟ้า
เตรียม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 พักกระเป๋า
โหนี่เสร็จแล้วนะ
ส่งไป
ที่ข้างครับ
เอ้า
อีกข้าง
เฮ้ย ตีข้างเว้ย
แปลว่าใบนั้นเป็นทิกหรือเปล่า
ไม่รู้อะไร
ไม่อยากโดนแห่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เขารู้ว่าได้ทำอะไรได้
นี่เขารู้เขารู้ ผมยังไม่รู้เลยพี่นุกบอก <laughs> ทำไมมันรู้วะ
อ๋อรู้เหรอ ผมยังไม่รู้เลย
มันทำอะไรได้วะตาตัวข้าง
ไอตัวไอตัวข้างเหรอครับบอกว่าอะถ้าจะไม่เห็นนะคาบัสหนึ่งติดดีลิเตอร์
เข้าเลย
มันให้เทคตัวเอง มันบวกพลังด้วยป่ะตัวนั้นสองพัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอลาแจกให้เทคให้ตัวมันถ้ามันตีฮิตอะคู่แข่งจะสไตล์ไม่ได้
เฮ้ย โอ้โห
แสบอยู่นะ
ตัวเก่าตัวเก่า
มีหน้า มีหน้า หาลิสล่อก่อนเลย
ฟอร์ด
ฟอสมีมีเถอะด้วยเหรอฟอสเนี่ยมันไม่น่าจะมีนะ
เราโลภไหม
สำเนียงนี่ ลงสำเนียงนี่เกินไปแล้ว
เราโลภหน่อยไหม มีโซนหนึ่งใบ
Force
อืม
Force เอาเคนนั่นมันสตาร์วอร์
อ่าครับ ต่างคนต่างค่อยๆ มีความคิดค่อยๆเล่นนะครับ เอ้ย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 ไฮริสบอกมึงลงสักทีเถอะลงขึ้นขึ้นลงเสียวเหลือเกิน
ขึ้นลงซ้ายขวา AB
อ้าวอ้าวอุ้ย ไม่กาดด้วย ไม่เก็บไว้กาดด้วย
สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สี่เข้าครับ
ไอ้ฮาริสเหลืองไปไหนหมด
สิบแปด
เดี๋ยวปุ๊บ
เข้าเลยครับ
เหลืองตอนเช็ค
เฮ้ย เฮ้ย
สแตน
นี่เนี่ยที่รออยู่
พลังแวน
เหลืองครับ
สิบแปด
หิวด้วย
ยี่สิบห้า
ตีเข้าเปล่าวะ
ถือถือว่าไม่ได้อยู่ในการคำนวณอันนี้ อยากจะมาก็มา
อุ้ย แต่ถ้าฮิวฮาริสขึ้นมือตอนเช็คมันแสบกว่านะ
ที่พลัง
อือหือจั่วอีกสองคีเชื่อพี่เถอะคีมันติดกัน
ได้ขึ้นเลยครับ
ครับ
กดทิกหนึ่ง แล้วก็เมื่อลงความหนึ่ง อ่า ดูสอง
ไอ้ยาพยากรณ์แม่หมอมาแล้วแม่หมอ
โอเรค
เรียงแล้วจั่วครับ
ตัวต่อไปเป็นอะไรนะ
แล้วก็ อ่า
อืม ถ้าอิทาริสไม่ฮิวนี่แม่งโดนไปสี่ damage แล้วเนี่ย
ไปครับ
โอ้โหทิ้งกวางเลยเว้ย ไม่เล่นแล้วกวางเกิง อย่าให้มันเหลียวหลัง
อ่าโอเคโอเค
โอ้มาเลย
โอเคพระแม่เหลือใบเดียว
เล่นแต่แรกเลยเหรอฮาริส
แต่แรกเลย
ไม่เอาพีเจ
บุกเลยอะ
เอาปลาได้ปลาได้ไม่เป็นไรแต่ไม่มีผล
ไม่ปากทำไมวะ
ขอบใจมากอุ้ม
ขอบคุณครับ
ก็ปลาได้ไม่ผิดไงผมไม่ว่านะ
ขอบใจมากอุ้ม สมควรแล้วที่มึงตกรอบไปนะอ่าบวกด้วยถ้าตัวนี้อะไรวะถ้า
อะตัวไหนครับตัวไหน
ถ้าถ้าได้เหลืองบวกห้าเกรดสองข้าง
บวกห้าพันครับ
ถ้าได้ถ้าได้ทิกจะได้บวกพลังห้าพันด้วย
ๆเลีย ห้าพันนี่ได้อันนี้สงส์
เขาบัตหนึ่งโซบัส
เปิดสองครับ
เอ้ย
เรียงและจั่ว
อ่า
ถึงแปดท็อปบนแล้วจั่วนะ แต่ว่าขึ้นมือเถอะ
อืม
ถ้าขึ้นมือเลยก็เหมือนจั่วนะครับ เล่นข้ามไปเลยข้ามไปนั้นรู้กัน แล้วก็วางคีย์ไว้แน่ไม่ให้พีเจมึงโดนแน่ไอ้นุก
เดี๋ยวแน่แต่แน่
สามคีย์ลวด มึงรู้จักเปล่า
ทำนายว่าโอราเคิลการ์เดียนไนกี้
เฮ้ย
โอ้ยสวัสดี
โอ้ โห
รู้ได้ไงนะ
โอเคขอบคุณอนาคต
สวัสดี เอ้ยรู้ได้ไง
รู้ได้ไงเนี่ย
ที่บอกกัน
เออ รู้ได้ไง
รู้ได้ไงเนี่ย
โกงปะเนี่ย
เออ
คือมันน่ะรู้อยู่แล้วมันเปิดให้นกดูทำไม
สกิลครับความหนึ่งหาย
อยากไงดำอยากไงดำ
ไม่นี่มึงโดนแน่ไอ้นุช
จัวชี้ขึ้นไป
นี่ไงจัว
แล้วก็ออโต้จะไม่เกิดผลครับ
ครับ
auto ก็คือพวก เช่น PG นะครับ
ใช่
ใช่ หลักๆเลยนั่นแหละนั่นแหละ
หมูนี่จะแห่กันเลยเหรอเนี่ย มั่นใจว่าคีติดกันสามตัว
โอ้ย
อ
อ้าวยาอ่
ื แต่ว่าเขาทำสิ่งนี้ได้
เขาเอาคีแปะคืนที่เดิมได้
เขาไปที่เดิม
เฮ้ย
โอ้ย
แปะไปก่อนตัวหนึ่ง
ได้ได้แค่ตัวเดียว ถ้าแปะได้สองตัวผมก็ ไปแล้ว
เคยเจอนักเล่นโกนวางแปะทีละสองตัวมึงไม่เห็นไง วางสองใบ
อุ้ยจริง
โอ้
เฮ้ย
ใส่เลนทอม
พี่ทอม พี่ทอมตัวนี้ว่าไงตา
อ่า
เข้าบ้านครับตอนนี้บวกหก
ห้าม ห้าม
ห้ามอะไร
พัน
normal
ห้าม normal
ใช่ครับ
ต้องเป็นสีเหลืองๆเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วหกหกนี่คือบวกหกพันแหละครับ
บวกหกพันครับลงมา
เอาแล้ว
ห้ามคอจากมือใช่ไหม หรือว่า
ใช่ห้ามพอจากมือครับ
เซตได้เอาเซตได้ไม่เป็นไร
อ่า
ปล่อยเลย
ดิว
เฮ้ย ปล่อยเลยเหรอ มึงมึงรู้เปล่าว่ามันเป็น
เฮ้ยเห็นอะไรเปล่า อุ้ย
ชี้
คีย์นะ
เออรู้เปล่า
อ่า
รู้เปล่า
รู้
คนนี้เห็นได
บวกห้าพันบวกห้าพัน
คีย์ให้แวนพลังให้กับ คนนี้
อ้าวฮาริสทำไมไม่สามคีย์วะ อะไรวะฮาริส
ขี้พาวแวน
โอ้ย
โอ้
บ้าเปล่า
สแตนพาวแวน
เฮ้ย
โอ้ย
ลูกเพื่อน
สแตนเก่า
stand
ห้าพันห้าพัน
stand บวกบวกแค่ห้าพันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็น stand เก่า
ลูกเดือนลูกเพื่อน
คีคีเป็นคีคีใหม่
stand ตัวไหน
ขี้ใหม่ครับ
เป็นบวกหมื่นห้ายืนเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
เอ้ย
โอ้ย
มาเลยฮาริส
เอ้ย
ฮาริสสงสัยต้องกลับบ้านมือเปล่า
คนนี้ตีครับ แล้วก็พยากรณ์บอกว่าบวกใบละสองพันต่อหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่ครับ รวมมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่
สิบสี่
สี่สามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสามสิบสามหก
สอง
สามหกนี่ยืนเท่าไหร่
สามหก
ยี่สิบเจ็ดป่ะเอ้ยยี่แปด
แปด
เท่าไหร่นะสามหก
สามห้าสามหกห้าม auto ห้าม normal ครับ
เบิร์ด
เนี่ยไม่ต้องคุย
เฮ้ย เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
คนนี้ตีครับ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นอ่าสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกห้าสามสิบสองสามสิบสองบวกสิบสี่เป็นสี่สิบหก
กูเปิดแทบไม่ทันนี่เฮีย
นี่ขนาด
เฮียมนะ
ขนาดชี้ใบนี้
นี่ได้สองทิกแล้ว โอ้โห ยังกาดไม่ไหวเลย ทอมทอม where you go last night ไม่มีสไตล์ครับ ผ่าน เมื่อกี้มันเล่นรอบรองเว้ย มันไม่มีสไตล์เว้ย
เกิน
สไตล์
นี
ปุยมุ้ย
ไอ้ไอ้นกไม่มี่สไตล์
แต่มีแต่มี
เกินปุยมุ้ย
เอาตัวไหนมาจ้าส่งแล้วใช่ไหมบอล
ส่งแล้วส่งแล้ว
เดี๋ยวหน้ากดไลน์
อีกเดี๋ยวเกินปุยมุ้ยที่ยังอยู่
ไปเลยสีชมพู
มือมีกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบครับ
จะหลอกตาแล้วไม่เป็นผู้ใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่ดีเล่นแล้วกันตอนนี้
พิงตอบชัดนะพิง ได้เปิดไฟตรงนี้ เปิดดวงเดียวนะ ข้างในสุดอะ
เดี๋ยวนะ
มันเปิดตรงไหนวะ
เธอหน้ามันจะเป็น GB สาม
แล้วที่เปิดปิดปิดไปปะฮะที่เปิดผิดอะปิดไปหรือยัง อะ อัพละนี่อัพเร็วหน่อยแล้วปกเซ็น
มือมีเจ็ด
เอาทำไมมันคว่ำตัวเองอะ
หมอบการ์ดหมอบการ์ด
อ๋อนวล delete ตัวเองพี่ไป
จัดการที่หมอบไว้
พี่ไปอัพคลิปเสร็จละ พี่ไปอัพคลิปบัดดี้ไฟเสร็จละ พี่บอลส่งปกมาละ
เขาใช้สกิลเคาน์เตอร์ส่วนกลับ โดนดีเองเขาไม่ไม่มีไม่มี
เฮ้ย มี mirror ด้วยอะกระจกส่องเพิ่งมอง
เข้าเถอะ
ตอนนี้มี delete ไหมเนี่ย มัน delete ยังวะ
อย่าง
อืมยังครับยังไม่ได้ delete ตอนนี้
เอายังเหรอ
อันนี้คือ
เกรดสีนี้ทำอะไรได้เนี่ยตา
เขายังไม่เลือกอ่ะรอเขาเลือกแป๊บ
อ่ะยังยังไม่ได้เลือก
อ๋อ รอเลือกอยู่เหรอ
เขายังไม่เลือก
เราเลือกอยู่
เพราะว่ารถตู้มีตลอดคืน ฮาริสบอกว่า ตลอดคืนก็ไม่ควรนะครับพี่นุก
ก็ไม่ควร
สกิลโซบัสหนึ่ง
เดี๋ยวนะ ฮาริสต้องกลับพร้อมกับโนน
ไม่ใช่ตากรรมร่วมกัน
อยู่ด้วยกัน
แบกรับร่วมกัน
โน่นกับหัวหินด้วยกัน
อืม ล็อก
โอ้มันล็อกตาม G เหรอ
เลือกยูนิตสองใบคู่แข่งล็อก
อ๋อ
อืม แล้วเดี๋ยวน่าจะได้รับบวกสองพันตามจำนวนการ์ดที่ล็อกอยู่แล้วอยู่ใน bind zone
ขออ่านนะเพื่อความ
อ๋อ
ขออนุญาตอ่านคน
มั่นใจ
ล็อกกี่ turn เอาอ่านดิ
นี้ได้ไหมครับ ขออนุญาตอ่านคนนี้
อ่าช่วยกันอ่านกันใหญ่เลยเว้ยเฮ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 ้ยนุกเว้ยเอาแล้วมึงเครียดแล้วมึงไอ้นุกกลัวผิดนะเนี่ย นี่
แล้วดูเขาอ่านนานเนาะ
จัดอุ้มกำลังอ่านอยู่นะครับ เสร็จแล้วปลุกกูนะครับ จัดอุ้มฮาริสบอกไม่เป็นไรพี่ ผมทั้งคืนครับ เอาเลยพี่
โอเคครับถูกถูกแล้วถูก
ถูกไหม
เมื่อกี้หงายอยู่
อ๋อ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 
ไงไงไง
ไงใจเย็นเลยน้อง
เยี่ยมอันนี้
เฮ้ยนี่สายลับปะเนี่ยมึงสายลับ
ถามไม่ยังไม่ยังถามอยู่เลยว่าหงายหรือเปล่าหงายหรือเปล่า
เออ
แถวหน้าจะบวกสองพันก็ทุกหนึ่งใบก็สองสี่บวกก็จะบวกสี่
เขาหงายอยู่ ล็อกกี่ turn ครับ
จะน่าปวดครับ
เธอหน้าปลด
ต้องต้องรอฮาริสจบหรือว่าไง
ต้องจบ turn ฮาริส
จบพาริส
รอฮาริสจบ
จบฮาริสด้วย โหมันแรงเหมือนกันด้วย
สิบสาม van
โอ้ยตีเบาๆเบาๆเพราะเดี๋ยวรอ stand
เข้ากันครับ
ไอ้เล็กๆไม่กะเอ้ย
ที่พลัง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสอง
เล็กๆไม่กาด
ยี่สิบสี่
เอ้าทำไมมันตีหมดเร็ววะตา
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ยี่สิบสี่เออเข้าจะเข้าจะปล่อยใช่ไหมเอาปล่อยปล่อย
ต่อไป
แล้วทำไมไม่เอาแวนตีก่อนวะตา ลองวิเคราะห์หน่อยดิ
น่าจะโลก
นะโลภใช่ไหม
สองหมื่นสาม
อาจารย์
โลภเอา stand
หมื่น
สอนมาดิ
สองใบเหรอ
สามหมื่นสาม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
สามหมื่นเจ็ด
เฮ้ย
อาจารย์สอนมาดิ อาจารย์สอนมาดิ
อาจารย์สอนมาดี
อ๋อ เมื่อกี้ใครบอกมันว่าให้โลภแต่ก่อนก่อนเล่นเนี่ยไอ้อุ้มเหรอ
จานอุ้ม
บอกว่าอาจารย์อุ้มบอกว่าตีแม่งสองข้างเลย
เช็ค
วัด stand สองใบ
เช็คสองขี้
อืม
บันไรละ
กูบอกมึงแล้ว
ให้ข้างนี้เลยเผื่อสแตน ปุ้งไม่มี
เออพุ่งเลย
มันต้องไว้สักข้างหนึ่งนะโลภสองใบก็ใส่ข้างเดียวไป
โลภไง
โลก็ต้องโลไปสุด
โอ้ยกูจะเป็นลม
จานอุ้ม
อะไรกันเนี่ย
จะอยู่ไหมเอางี้ดีกว่า
นี่จบยังเนี่ย
จบแล้วครับ
อ๋ออ้าวอันนี้จั่วยัง
นะ
จั่วแล้วใช่ไหมเอาพี่มัวแต่พี่มัวแต่ขำกับมัน
ลงเกตไปครับ
โอ้ย
โอ้โห
รีชวน
เฮ้ย เอาอะไรมา stand แป้งขอพี่ดูหน่อย
มีชวน หนึ่งสามใบ
นี่เขาเรียกว่าแบงค์ย่อย
เขาเรียกว่ารีชวน
ริชวน
แบงค์ย่อยนะครับ
เติมหลุมไว้เล่นริชวน
แล้วมือกี่ใบวะฮาริส
ตอนนี้มีเหลือสามใบครับ
ตายเลยฮาริส
ริชวนเจ็ด
สู้ๆเว้ย
หมดทุ่มทุนสร้าง
รีชวนเจ็ด
รถตู้รออยู่ ไม่ใช่ ให้ฮาริสแม่งแชมป์ให้หมดเลยหมันไส้พวกมัน
ขอขอร้องละอย่าเลย
เฮ้ย ขอร้องกันเลยเหรอฮาริสพี่เขาขอร้องฮาริส
เอ็มกู
สวัสดหนึ่งครับ
ครับ
ความหนึ่ง แล้วก็หงาย ตัวเองได้จั่วสองใบ
ครับ
อ๋อเทค
คลิปนี้น่าจะคนน่าจะดูเยอะนะมีลิงก์มีลิงก์เข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ใช่ครับ
คลิปไหนที่มีลิงก์นี่น่าจะดีนะ
อะไรอะ
อะไร
อะไรอะ
สกิลครับ
อะไร
โอราเคิล
โชว์ผิด
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมีอะไร
บอกหน่อยได้ไหมนุกซีดอะไรวะ
มีอะไร เออ
ห้ามศูนย์ห้ามจีกาครับ
นี่ไง
อ๋อ
ห้ามอะไรนะ
ห้ามศูนย์ห้าม
ห้ามศูนย์ห้ามจีกา
ห้ามศูนย์ห้ามจีการ์ด
อ้าว ชิบหายแล้วมึง แล้วมึงเอา normal ไปการดเหรอ ชิบหายแล้วมึง
ตีได้ไหมครับ
อันนี้
เท่าไหร่ครับ
อ่าอันนี้จะเป็น
PG หนึ่งมีไหมเกรดหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สามสิบ
ใช่ครับ
โอ้โห
หนังชีวิต สามสิบ สามสิบเลยเหรอ
นี่ขนาดล็อกข้างๆทำไมมึงไม่ล็อกแวน
อ่าแป๊บนึงนะครับ อันนี้ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า
สามห้า
สามห้าด้วย
สามห้า
สามห้าด้วย
แถมแถมแถมมาห้า
ห้ามอะไรบ้างนะใต้อีกทีดิ
ห้ามศูนย์กับห้ามจีการ์ด
ห้ามศูนย์ห้ามจีการ์ด
ห้ามศูนย์กับห้ามจีการ์ด
อืมสามสาม
เอาแบงค์ย่อยไปการ์ด
ขอแบงค์ย่อยกาด
ไทยแวนครับ อย่าลืมเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับ
เลือกเข้า
ใส่ได้กี่ใบตอนนี้
สี่สี่ตัวนี้สี่
สี่ใบ
คุณเชื่อในฮิวทิกเกอร์บอ
ใครจะมีพีจี
เฮ้ย
เฮ้ยกี่คีย์นะ
ทีเดียว
คีเดียว
เฮ้ยคีย์เดียวเว้ยนุก
เฮ้ย
แต่ถ้ามาอีกคีก็คีคี
เฮ้ย มึงไม่ มึงไม่เห็นฮาริเหรอ ฮาริเหรอเก่าๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยวัดขี้หาที่เกลเหรอ
แล้วนี่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่สามสิบห้า
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาจะกาดไม่กาด
ปล่อย
มา
เอา
เอาดิ
รถตู้รออยู่ วัน
นี่ไง
หนึ่ง
นี่ไง
นี่ไงวัดขี้อะใคร
ไปสบาย
ได้
เอ้ย
สองคีย์เป็นเป็นสาม
สามคือ
damage
สำลักเลย
มึงต้องมีสองฮิว แล้วต้องเป็น last heal ด้วย
หนึ่ง
โอ้โห
มาได้แล้ว
last heal
ตรงร้านทิวสองใบอะโอ้โห
ฮิวไม่มี
เรียบร้อย
คนครับ
เอ อในสุดเราก็ได้แชมป์แบบว่า ทั้งวีทั้งพรีเมียมสองสัปดาห์ติด เป็นไปได้เว้ยเฮ้ย
โดนล็อกสองข้างแล้วไง
เอ
ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าเงือกไปแล้ว อันนี้เปลี่ยนเด็กเล่นแล้ว
ไอ้
เข้าไปโอราเคิลดีกว่า
เด็กเปลี่ยนเด็กเล่นแล้ว
นี่ไง มันไม่เล่นเงื่อนมันจะเล่นออราเคิลแชมป์เลยพวกมึงทำไงเลยโอ้ยดูเดินในร้านแต่ละคนโอ้ยโอ้ย
ผมคะแนนเท่าวีอะผมคะแนนเท่าผมคะแนนเท่า
โอ้ยแต่นี่มึงล่วง โอ้ยแต่ละคนโอ้ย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 ดูข้างหลัง
คะแนนเท่าคะแนนเท่า
โอ้ยตายกันหมดเลยอาลิสบ๊ายบายเก่งมากอาลิสดีครับ